สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 นะครับ คลิปนี้แอดมินมา เน้นย้ำเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เพื่อความชัดเจนแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมั่นใจได้ว่าเมื่อถึงเวลานะครับในวันจันทร์ที่ 14 การลงทะเบียน เราจะไม่ตื่นตระหนกจนทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ อันดับแรกนะครับแอดมินไปดูที่แฟนเพจ Facebook กรุงไทยแคร์มีคำถามตัวอย่างไหมท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดู ว่าท่านผู้ชมถามเกี่ยวกับคน ที่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส1เฟส2จะต้องลงทะเบียนหรือไม่ แล้วทางด้านของแอดมินเพจกรุงไทยแคร์ตอบว่าอย่างไรรวมถึงข้อสงสัยว่า คนที่มีแอปเป๋าตังนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในโครงการไหนนะผมย้ำแบบนี้นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในโครงการไหนไม่ว่าจะเราเที่ยวด้วยกันตั้งแต่ปี 63 คนละครึ่งเฟส1คนละครึ่งเฟส2เราชนะที่รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับม33เรารักกันที่รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังคนกลุ่มนี้ทั้งหมดรวมถึงคนที่เพิ่งจะดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังอาจจะอยู่ในกลุ่มของคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับติดตั้งแอปเป๋าตังเพื่อที่จะลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังผูกบัญชี G Wallet ครับแล้วก็รวมถึงคนที่ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่อย่างเช่นคนที่ผมเคยทำคลิปนะครับลงไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ดูไปย้อนดูนะครับ นั่นคือวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและผูกบัญชี G Wallet ผูกบัญชี G Wallet ก็คือจะทำให้เราสามารถใช้งานแอปเป๋าตังได้แบบครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับสิทธิสวัสดิการจากภาครัฐรวมถึงการใช้จ่ายในส่วนอื่นๆที่มันอยู่ใน G Wallet นั้นนะครับ แล้วพอเรากดเข้าไปที่เมนู G Wallet อันนี้ณเวลา 10:09 น.ของวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนตอนที่แอดมินบันทึกคลิปวิดีโอนี้ ข้อมูลจากกระทรวงการคลังยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าสำหรับคนที่มีแอปเป๋าตังแล้วในเว็บไซต์คนละครึ่งบอกว่า ให้เข้าไปที่ G Wallet แล้วกดที่แบนเนอร์คนละครึ่งเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการอันนี้ยังไม่มีขั้นตอนวิธีการออกมาแต่ผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าเมื่อเราเข้าไปแอปเป๋าตังแล้วเราจะกด บัญชี G Wallet แล้วไปที่หน้าคนละครึ่งเราจะกดตัวไหนแต่มันจะได้แค่นั้นเพราะว่านี่เป็นการสมมุติตัวอย่าง หากว่าหลังจากผมอัพคลิปนี้ลงไปแล้วข้อมูลจากกระทรวงการคลังเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนก็จะเอามานำเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ เอาตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะครับดูไปพร้อมๆกันนะเข้าไปที่ แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับใส่รหัส PIN 6 หลัก หรือบางท่านอาจจะตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือไว้อย่างของผมเนี่ยนะครับพอเข้าไปหน้าที่แอปเป๋าตังเสร็จนะครับก็กดไปที่เมนู G Wallet นะครับพอกดไปที่เมนู G Wallet เสร็จปุ๊บ ถ้าเข้าไปวันนี้เนี่ยมันจะมีแค่โครงการเราชนะ นะครับหรือม33เรารักกันมีแค่2อันของจะไม่มีคู่กันนะครับของกลุ่มม33ก็จะมีแค่เมนูม33ของกลุ่ม เราชนะก็จะมีแค่เมนูเราชนะแต่เช้าวันที่14มิถุนายนจะมีแบนเนอร์คนละครึ่งขึ้นมาตามตัวอย่างดังภาพ ย้ำนะครับว่าตามตัวอย่างดังภาพ ความหมายที่ ข้อมูลจากกระทรวงการคลังและก็ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่งก็คือนี่แหละครับแบนเนอร์คนละครึ่งให้เรากดเข้าไปพอเรากดเข้าไปหลังจากเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ท่านผู้ชมย้อนนึกไปถึงที่ผมเอาคำตอบจาก แอดมินเพจกรุงไทยแคร์มาที่บอกว่าให้กดไปที่แบนเนอร์คนละครึ่ง แล้ว ตัวแอปนะครับมันจะพาเราไปที่หน้ากรอก ข้อมูลลงทะเบียน เห็นไหมครับ ส่วนหน้าตา แบบฟอร์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเพราะนั้นเอามาคลิปนี้เอามาสั้นๆเท่านี้ค่อยๆทำความเข้าใจไปไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจผมเชื่อว่ายังไงมันจะต้องมีทางออกสิ่งเดียวที่น่ากังวลมากกว่าวิธีการขั้นตอนก็คือเรื่องของมือถือท่านผู้ชมครับ อินเทอร์เน็ต เครือข่าย แล้วก็ตัวมือถือที่เวอร์ชั่นที่ไม่สูงนี่แหละครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมเสียสิทธิ์ผมว่าไม่น่าจะอยู่ที่ขั้นตอนการลงทะเบียนสักเท่าไหร่เอาละครับหากมีความชัดเจนเพิ่มเติมอย่างไรแอดมินจะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปสวัสดีครับ